สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เราก็จะมาเอาน้ำส้มควันไม้เนี่ยไปฉีดพวกผักพืชผักของเรานะคะ เพราะว่าช่วงนี้แมลงเยอะมากเลย เราก็จะมาเอาน้ำส้มควันไม้ไป น้ำส้มควันไม้เนี่ยก็เป็น ผลผลิตที่ได้จากกระบวนการเผาถ่านนะคะ มีลักษณะก็คือสีน้ำตาลแดงหรือว่าสีเข้มๆเลยค่ะ เราก็จะนำมาใส่แก้วสักครึ่งแก้ว แล้วก็เอาไปใส่กระบอกฉีด กระบอกฉีดนี้ก็ประมาณ3ลิตรนะคะ ใส่ไป น้ำแล้วก็เขย่า ให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ไปนำไปฉีดเลยค่ะ ช่วงนี้พืชผักสวนครัวเนี่ยจะมีแมลงลงเยอะมาก ก็จะเป็นเวลาเราฉีดปุ๊บเนี่ยจะมีแมลงปีกขาวๆบินออกมาค่ะ มันจะมีกลิ่นน้ำส้มควันไม้นี่มันก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัว คือจะมีกลิ่นคล้ายๆแบบเหมือนส้มๆอะค่ะ ทำให้แมลงเนี่ยไม่ชอบกลิ่นพวกนี้ แล้วเวลาเราฉีดเนี่ยเราฉีดทั้งข้างหน้าใบแล้วก็หลังใบของผักด้วยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าใบผักของเราเนี่ยมันจะมีแมลงมากัดกินใบก็จะมีเป็นรูเป็นอะไรเรียกว่าผักปลอดสารพิษค่ะ เพราะเวลาเราใช้เนี่ยเราก็จะใช้พวก ไม่ใช้สารเคมีนะคะ ก็จะใช้เป็นพวกน้ำส้มควันไม้มั่ง น้ำส้มสายชูบ้าง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้ใช้น้ำส้มสายชูเนี่ยมาผสมน้ำแล้วก็มาวางไว้ข้างๆที่ปลูกต้นไม้ของเรานะคะ ก็มีแมลง มาตายอยู่ที่ในแก้วที่เราใส่น้ำส้มสายชูไว้ แต่ว่ามันคงเยอะมาก มันก็เลย ยังมีอยู่ วันนี้ก็เลยต้องมาเอาน้ำส้มควันไม้อะมาฉีด ก็เดี๋ยวเราลองดูซิว่าจะได้ผลไหม เขากัดถึงก้านใบเลยนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นพวกหัวผักกาดขาวหรือว่าหัวไชเท้านะคะ ก็ปลูกไว้ได้ประมาณเนี่ย3เดือนได้แล้วค่ะ ก็ยังไม่ลงหัวเลย มันเป็นเพราะอากาศทางกรุงเทพนี่มันร้อนจัดมั้ง เพราะว่า พืชผักที่ได้มาเนี่ยเราได้พันธุ์มาจากนู่นอำเภอแม่สายนู่นนะคะ แต่ก็งามอยู่นะคะ เราแยกมาปลูกด้วย ส่วนมากก็จะปลูกในลังพลาสติกนะคะ เพื่อสะดวกในการใส่ปุ๋ยใส่อะไรเงี้ย มันก็จะอยู่ในลังพลาสติก นี่ค่ะ เราก็ต้องฉีดหลังใบของผักด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันหลบจากข้างหน้าใบมาอยู่ข้างหลังใบของผัก ก็จะต้อง พลิกแล้วก็ฉีดไปให้ทั่วนะคะ ก็สัก พรุ่งนี้คอยมาดูใหม่ว่าได้ผลแค่ไหน เราก็จะใช้ประมาณ 7-15 วันก็จะใช้ทีนึงนะคะ เพื่อขับไล่แมลงแล้วก็เพลี้ยต่างๆด้วย ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ